กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2565 กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้มอบหมายให้ กศน.ตำบล และศูนย์การเรียนชุมชน ได้ดำเนินการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยให้มีการประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทาง และลงพื้นที่ให้บริการประชาชน ในพื้นที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบ และมีการลงทะเบียนเรียนให้กับนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยนักศึกษาเก่าจำนวนทั้งสิ้น 1,522 คน และลงทะเบียนนักศึกษาใหม่จำนวน 404 คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น ณ เดือนเมษายน 2565 รวมทั้งสิ้น 1,926 คน วันที่ 2 เมษายน 2565 กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จัดกิจกรรมร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 4 และ 5 เมษายน 2565 กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำบุคลากรเข้าร่วมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพ วิทยากรแกนนำระดับอำเภอ ครูคอ หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 7 และ 8 เมษายน 2565 กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนากศน.ตำบล ภายใต้แนวคิด กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม และกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ณ ห้องประชุมดาราซิกเนเจอร์ สิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 18 เมษายน 2565 กศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดโครงการขยายผล โครงการจิตอาสา กลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสามเหลี่ยมมรกต ประจำปี 2565 แข่งขันประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และโครงงานจิตอาสาต้นแบบ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 25 เมษายน 2565 กศน.ตำบลน้ำปลีก เข้ารับการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปี 2565 โดยได้รับเกียรติจากนายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือกในครั้งนี้ กศน.ตำบลโนนโพธิ์ เข้ารับการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium ประจำปี 2565 โดยได้รับเกียรติจากนายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ และคณะ เพื่อประเมินคัดเลือกในครั้งนี้